จากแยกประมาณ 300-400 เมตร
คุณผู้ชมครับกลับเข้ามานะครับกับรายการกู้ภัยหัวใจแกร่งครับแน่นอนครับช่วงนี้หลายคนชื่นชอบครับแล้วก็ติดตามกันเป็นประจำเพราะว่าเป็นช่วงที่ทำให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้จักชีวิตของพี่ๆนักกู้ภัยในอีกแง่มุมหนึ่งครับและแน่นอนวันนี้ยังอยู่กันที่นะครับสถานีดับเพลิงธนบุรีครับมีพี่ๆกู้ภัยนะครับที่ถือว่าเป็นฮีโร่ช่วยเหลือประชาชนมามากมายครับวันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยครับซึ่งตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนนะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายไพจิตรคำคมครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการครับ
พี่ไพจิตรนะครับอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมพีรศักดิ์มั่นทรัพย์ครับตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการสถานีดับเพลิงธนบุรีครับ
ขอบคุณด้วยนะครับพี่ไพจิตรแล้วก็พี่พีรศักดิ์ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับอย่างแรกเลยครับที่อยากจะถามพี่ไพจิตรแล้วก็พี่พีรศักดิ์ครับก่อนหน้าที่จะมาทำงานเป็นนักกู้ภัยหรือว่านักดับเพลิงก่อนหน้านี้ทำอะไรมาก่อนครับ
เนื่องจากว่าทางครอบครัวของผมเนี่ยเป็นครอบครัวของข้าราชการกรุงเทพมหานครตั้งแต่รุ่นคุณปู่มา
ครับ
มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าเวลากรุงเทพมหานครเนี่ยเปิดรับ ตำแหน่งที่ สามารถเข้ามาได้เนี่ยเราก็สอบเข้ามาครับ
ครับ แล้วพี่ไพจิตรมาเป็นนักกู้ภัยนักดับเพลิงกี่ปีแล้วครับ
11 ปีครับ
โอ้โห ยาวนานมากเลยนี่ถ้าเกิดเป็นอายุเด็กเนี่ยก็กำลังโตเป็นวัยรุ่นเลยนะฮะ
ครับ
คือ นานมาก11ปีนะครับมาด้านพี่พีรศักดิ์บ้างครับก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรมาครับ
เป็นชาวสวนครับ
เป็นชาวสวน
ครับก็
แล้วครับ
จบใหม่ๆจบแล้วก็มาสอบเป็นดับเพลิงเลย
ทำไมถึงอยากมาเป็นนักดับเพลิงรู้ก็รู้ว่าทั้งเสี่ยงอันตรายแล้วก็ต้องบอกกันตรงๆว่าค่าตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมาก
ด้วยตรงนี้ครับคือการสมัครมาเนี่ยพี่ที่ทำงาน
ครับ
นะครับอยู่เทศบาลนะครับชวนมา
ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนี้นะครับก็ จากประสบการณ์นะครับก็คิดว่าเอ้ยเราเคยทำการดับไฟไม่ยากนะเวลาทำสวนอย่างเงี้ยครับมีไฟเข้ามานะครับในสวนเราก็ทำการดับนะครับก็คิดว่าน่าจะสามารถทำตรงนี้ได้
อ๋อครับ ครับ ครับแล้วเป็นกู้ภัยมากี่ปีแล้วครับพี่พีรศักดิ์ครับ
8 ปีแล้วครับ
8 ปีโอ้โหจะเห็นได้ว่าอายุงานของทั้งพี่พีรศักดิ์เองนะครับแล้วก็พี่ไพจิตรไม่ได้น้อยเลยครับตอนนี้เนี่ยก็คงจะแบบว่าเก่งแล้วนะครับเป็นแบบว่าลูกพี่นะคอยสั่งงานน้องๆด้วยเดี๋ยวขอถามดีกว่าอยากจะรู้ครับว่าพี่ๆเนี่ยใน1วัน24ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนนอนครับทำอะไรกันบ้างครับพี่ไพจิตรครับ
ครับก็ตั้งแต่เช้าขึ้นมานะครับเวลา 08.00 นาฬิกาเนี่ยเราต้องมาเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็เพื่อเป็นการตรวจจำนวนความพร้อมในการออกปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันนะครับหลังจากเราเข้าแถวเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมีการออกกำลังกาย
ครับ ครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบตรวจเช็ครถดับเพลิงรวมถึงอุปกรณ์ดับเพลิงจนกว่า
ครับ
รถหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนั้นมีความพร้อมที่จะออกปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นใครที่เป็นเวร
ครับ
ปฏิบัติการหลัก
ครับ
ก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็นชุดหลักในการที่ออกระงับเหตุทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเหตุจับงูตัวเงินตัวทองนะครับ
ครับ
หรือว่าเหตุเพลิงไหม้เล็กๆน้อยๆ
อืม
แล้วอีกชุดหนึ่งก็ประมาณ10 นายก็จะเตรียมพร้อมเพื่อที่จะออกเหตุเป็นชุดหนุน
ครับ
10 นายที่เป็นชุดหลักครับผม
ครับก็คือ1วันก็ลักษณะการทำงานจะเป็นประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่ช่วงฤดูฝนด้วยนะครับมีปัญหาตามมาจากช่วงฤดูฝนแบบนี้มากมายครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสัตว์เลื้อยคลานต่างๆตรงนี้ครับเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างครับพี่พีรศักดิ์ครับ
เมื่อเราได้รับแจ้งเหตุนะครับมีเหตุ 501 นะครับหรือจับสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านนะครับ
ครับ
เราได้ทำการจับเป็นที่เรียบร้อยก็จะประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับสัตว์ร้ายพวกนี้นะครับที่จะเข้าบ้าน
อืม ครับ อืม
ให้กับประชาชนได้รับทราบว่าการป้องกันนะครับหรือวิธีการดูแลบ้านนะครับทำยังไงไม่ให้สัตว์พวกนี้เข้าบ้านครับ
ครับก็คือเน้นการให้ความรู้กับประชาชนแล้วเรื่องของต้นไม้แหละครับที่โดนฟ้าผ่าหักโค่นล้มทับถนนต่างๆนานาเหล่านี้เราต้องไปช่วยเหลือด้วยไหมครับ
ช่วยครับเพราะว่าในส่วนนี้นะครับเป็นหน้าที่รับผิดชอบของเราด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่เป็นเลื่อยยนต์นะครับที่เอาไว้เตรียมความพร้อมนะครับในการปฏิบัติงานตลอด
ครับ อืม
24 ชั่วโมงอยู่แล้ว
ก็คือพร้อมอยู่แล้วรอแค่แจ้งมาเท่านั้น
ครับ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือได้ทันที
ได้ทันทีเลย
นะครับนอกจากนี้ครับพี่ไพจิตรยังมีเรื่องของงานช่วยเหลือสังคมด้วย
ครับ
ทางสถานีดับเพลิงธนบุรีเองครับต้องออกไปช่วยเหลือสังคมในด้านไหนบ้างครับ
ก็ในการที่ออกไปช่วยเหลือสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นในหน่วยของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็มีการลงไป สำรวจมีการ
อืม
ลงไปเพื่อประชาสัมพันธ์ลงไปทำความรู้จัก
ครับ
กับหน่วยอาสาสมัครภายในท้องที่นะครับเนื่องจากอาสาสมัครพวกนี้จะมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการที่จะระงับเหตุในเบื้องต้นเพื่อลดความเสียหายให้กับประชาชนนะครับ
ครับ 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 นอกจากนี้ครับจะเห็นได้ว่าหน้าที่ของพี่ๆเขาหลากหลายมากครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นช่วยเรื่องน้ำท่วมช่วยเรื่องต้นไม้หรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานรวมไปถึงอัคคีภัยดังนั้นเนี่ยเรื่องของการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านของร่างกายแล้วก็เรื่องของความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างนี้เรามีวิธีการเพิ่มเติมความรู้ยังไงบ้างครับเพื่อที่จะนำความรู้เหล่านี้ลงไปช่วยเหลือประชาชนครับพี่พีรศักดิ์
ครับในส่วนตรงนี้นะครับทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็จะมีการฝึกทบทวนนะครับให้กับเจ้าหน้าที่นะครับในสำนักป้องกันสาธารณภัยเนี่ยทุกปีอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ สำนักป้องกันนะครับแต่ในส่วนตัวนะครับก็จะมีในเรื่องของการออกไปหาความรู้ประสบการณ์เองนะครับ
ครับ ครับ
โดยที่จะเอาความรู้ตรงนี้นะครับมาถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆสถานีครับ
ก็จะเห็นได้ว่า พี่ๆเหล่านี้ทำงานกันตลอดเวลาครับแม้ว่าจะเป็นเวลาส่วนตัวแต่ก็ยังเอาเวลาส่วนตัวไปเพิ่มเติมหาความรู้นะครับเพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อกี้คุยกันไปครับตัดอารมณ์กันมาบ้างต้องบอกว่าดูพี่ๆดูเคร่งเครียดกันมากเลยนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักกู้ภัยด้วยครับจะต้องแบบวางมาดสุขุมนิดหนึ่งทำงานกันมา8ปี11ปีระยะเวลาค่อนข้างยาวนานอยากจะรู้ครับว่ามีเหตุการณ์ครั้งไหนบ้างครับที่รู้สึกว่าโอ้โหการทำงานครั้งนี้มันยากที่สุดในชีวิตครับพี่ไพจิตรครับ
ครับสำหรับการทำงานที่ยากที่สุดในชีวิตก็คือเหตุเพลิงไหม้นะครับ
อืม
บริเวณเพชรเกษมซอย 3ซึ่งในเหตุนั้นนะครับเป็นเหตุเพลิงไหม้ซึ่งห่างจากสถานีของเราเนี่ยไม่ถึง1กิโลเมตรซึ่งแค่ข้ามสะพานก็ถึงแล้วนะครับซึ่งเมื่อเราได้รับแจ้งเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีแสงเพลิงเป็นจำนวนมากซึ่งเวลานั้นประมาณตี
ครับ ครับ
3นะครับสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำงานยากเนื่องจากว่ามีเด็กติดอยู่ในบ้านหลังนั้น
ครับ อืม
แล้วเด็กที่ติดอยู่เนี่ยก็คือถูกเพลิงเนี่ยคือล้อมไว้หมดแล้วนะครับ
โทษนะครับอายุกี่ขวบครับ
อายุ12ปีครับ
อ๋อ 12ปีครับ
ครับซึ่งเพลิงมันล้อมไว้หมดแล้วซึ่งระหว่างที่เราเข้าไปช่วยเหลือนั่นนะคือชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยจนเด็กเงียบเสียงไป
อืม
จนสุดท้ายพอเราไปถึงปุ๊บ เราก็ได้ใช้รถน้ำดับเพลิงขนาด 10,000 ลิตรเนี่ย เข้าไปล้อมเพลิงในทุกๆด้านนะครับแต่เนื่องจากว่าด้วยความที่เป็นบ้านไม้นะครับเพลิงลุกลามค่อนข้างรุนแรงมากที่เราไปถึงเนี่ยคือมองไม่เห็นบ้านแล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยคือทำให้เรารู้สึกสะเทือนใจมากที่เราไม่สามารถช่วยเหลือน้องเขา
ครับ
ให้ปลอดภัยได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นความยากลำบากใจอย่างหนึ่งในการทำงานนะครับเพราะว่าจริงๆความคาดหวังเนี่ยเราก็ต้องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ปลอดภัย
ครับผม
เนาะแล้วก็กลับมามีรอยยิ้มได้เหมือนเดิมนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องทำงานกันต่อไปนะครับ
ครับ การที่ออกไปช่วยเหลือสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นสำรวจมีการลงไปเพื่อประชาสัมพันธ์ลงไปทำความรู้จัก
ครับ
กับหน่วยอาสาสมัครภายในท้องที่นะครับเนื่องจากอาสาสมัครพวกนี้จะมีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการที่จะระงับเหตุในเบื้องต้นเพื่อลดความเสียหายให้กับประชาชน
ครับ ครับ
ทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็จะมีการฝึกทบทวนนะครับให้กับเจ้าหน้าที่การออกไปหาความรู้ประสบการณ์เองนะครับ
ครับ ครับ
โดยที่จะเอาความรู้ตรงนี้นะครับมาถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆสถานีครับ สิ่งที่เราเจอก็คือเป็นคนตกไปในรูเสาเข็มนะครับรูเสาเข็มตัวนี้นะครับ
โอ้ครับ
diameter 60 เซนติเมตรนะครับลึก 20 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นการทำงานค่อนข้างที่จะยาก
อืม ครับ
ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยทำเพื่อแจกประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน
ครับ
ฟรีครับความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยซึ่งในการออกไปของเราเนี่ยเราจะคิดอยู่เสมอว่าทุกวินาทีนี้หมายถึงชีวิตครับ
จากแยกประมาณ300-400 เมตร